คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของที่ระลึกที่จะมอบให้กับผู้ร่วมประชุมเอเปกหน่อยนะครับ
ค่ะ ใช่
เรื่องของอาหารการกินนี่ก็ต้องใส่ใจเช่นเดียวกัน ผักออร์แกนิกครับก็ถูกคัดเลือกให้กับคนที่มาร่วมประชุมได้รับประทาน เรื่องนี้สร้างความดีใจให้กับเกษตรกรคนที่ปลูกผักออร์แกนิกด้วยนะครับ
ค่ะก็เหมือนกระชุ่มกระชวยหัวใจเพราะว่าทำออร์แกนิกเหมือนกันแล้วก็ได้ถูกเลือกไปให้คนที่เป็นแขกบ้านแขกเมืองได้รับประทานเนี่ยค่ะเกษตรกรชาวตรังค่ะปลูกผักออร์แกนิกหรือว่าผักปลอดสารพิษได้มาตรฐาน Organic Thailand นะคะเขาบอกว่าเขาปลูกแต่ละเดือนสร้างรายได้ประมาณ 20,000 บาทก็ดีใจอย่างมากเลยค่ะที่ผักออร์แกนิกนั้นจะนำไปประกอบอาหารให้กับผู้นำและก็ผู้ติดตามในการเดินทางมาร่วมประชุมเอเปกค่ะ ที่วิสาหกิจชุมชนบ้านควนสุขภาวะอยู่ที่ตำบลบ้านควนอำเภอเมืองจังหวัดตรังนะคะเจ้าของก็คือนางการะเกศสรพิพัฒน์ค่ะเป็นประธานวิสาหกิจชุมชนบ้านควนสุขภาวะที่ใช้เนื้อที่จำนวน9ไร่ค่ะทำเกษตรอินทรีย์ผสมผสานภายในพื้นที่ค่ะยืนยันว่าไม่มีการใช้ปุ๋ยเคมีเลยนะคะแต่ว่าจะใช้สารสกัดจากธรรมชาติแล้วก็ใช้ศัตรูพืชที่จำกัดแล้วก็ทำขึ้นมาเองประชาชนที่ไปหาซื้อพืชผักก็มั่นใจได้เลยนะคะว่าซื้อไปแล้วไม่มีสารเคมีเจือปนเนื่องจากทำไว้กินเองด้วยแล้วก็ต้องการให้ประชาชนคนที่ซื้อไปเนี่ยค่ะได้กินพืชผักปลอดสารพิษไม่เป็นอันตรายกับตัวเขาเอง คุณกรเกตบอกแบบนี้นะคะเขาไม่ได้ปลูกผักสลัดอย่างเดียวมีผักกวางตุ้งผักคะน้าผักกาดหอมหรือว่าเป็นผักที่เรากินกันทั่วไปด้วยนะคะสำคัญก็คือมีข้าวเบายอดม่วงซึ่งเป็นข้าวพื้นเมืองของจังหวัดตรังใช้ปุ๋ยอินทรีย์ค่ะทำจากขี้วัวแล้วก็เชื้อจุลินทรีย์ปุ๋ยหมักชีวภาพที่ได้จากเศษพืชผักผลไม้แล้วก็น้ำหมักปลาเป็นต้นนะคะนอกจากนี้ก็มีการเลี้ยงหนอนแดงเพื่อนำมาเป็นปุ๋ยเป็นอาหารปลาแล้วก็อาหารเป็ดที่เป็นเป็ดที่เลี้ยงเอาไว้ไข่แล้วก็ได้การรับรองมาตรฐาน Organic Thailand พืชผักที่เอาไปขายค่ะขายที่ร้านทางเลือกเป็นร้านอาหารสุขภาพตอนนี้ยอดขายดีนะคะพ่อค้าแม่ค้าก็ติดต่อเข้ามาขอซื้อผักไปขายกันคึกคักเลยทีเดียวค่ะ
ผักของเราที่นี่นะคะที่เราปลูกนะคะส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะมีหน้าร้านขายนะคะที่ร้านทางเลือกแล้วก็จะมีที่ลูกค้ามาซื้อในฟาร์มบ้างนะคะแล้วก็อาจจะมีว่ามีเวลามีตลาดเกษตรปลอดภัยนะคะก็จะมี แม่ค้ามารับไปขายบ้างนะคะที่ตลาดเกษตรของจังหวัดตรังนะคะ ในเรื่องของเกษตรอินทรีย์นะคะสำคัญที่สุดก็คือว่าต้องเป็นอินทรีย์จริงๆแล้วก็ต้องมีแหล่งที่มาว่าวัสดุต่างๆที่เราเอามาเนี่ยมาจากไหนนะคะธรรมชาติหลักๆเนี่ยเราจะใช้มูลวัวนะคะ
ตอนนี้ประชาชนตื่นตัวในการรับประทานอาหารและก็พืชผักที่สะอาดปลอดสารพิษเพื่อสุขภาพกันคึกคักนะคะ มีรายได้เดือนละประมาณ 20,000 บาทค่ะ อีกประเด็นสำคัญก็คือการที่ผู้นำชาติเอเปกแล้วก็ผู้ติดตามที่จะเดินทางมาร่วมประชุมที่ไทย ก็บอกนะคะว่าพืชผักออร์แกนิกเนี่ยก็จะเป็นวัตถุดิบหนึ่งที่จะนำไปปรุงอาหารให้กับคนที่มาร่วมประชุมได้รับประทาน แสดงให้เห็นว่าไทยใส่ใจเรื่องสุขภาพอย่างมาก และตัวเขาเองที่ปลูกผักออร์แกนิกก็บอกว่ามีส่วนร่วมด้วยอย่างน้อยก็ดีใจละค่ะที่ผักออร์แกนิกได้รับการคัดเลือกไปทำอาหาร
ครับ
ก็จะยิ่งทำให้ไทยได้ชื่อว่าเป็นครัวของโลก เนื่องจากมีวัตถุดิบที่สะอาดแล้วก็ปลอดภัยต่อผู้บริโภคนั่นเองค่ะ แม้จะไม่มีข้อมูลว่าผักออร์แกนิกที่ว่าที่นำไปประกอบอาหารให้กับคนที่มาร่วมประชุมจะมาจากที่สวนนี้นะคะ แต่ว่า
ครับ
ก็คล้ายๆกับความรู้สึกที่อาจจะบอกว่าดีใจ เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยผักที่ตัวเองปลูกเนี่ยก็ถูกคัดเลือก แล้วก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายของตัวเองด้วยนะคะ
ครับ ครับที่ตรังเนี่ยคือตอนนี้กำลังส่งเสริมเรื่องของเกษตรปลอดภัยรวมไปถึง
อืม
มีการฟื้นสิ่งที่เป็นสินค้าเกษตรหรือว่าผลผลิตทางการเกษตรที่เคยมีชื่อเสียงในอดีตเหมือนกันอย่างพริกไทยของตรังมีชื่อเสียงมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5เราส่งออกนะครับแต่ช่วงที่ผ่านมาไม่ได้ถูกพูดถึงบางคนลืมแล้วก็มีช่วงหนึ่งที่ไปปลูกกาแฟกันเยอะตอนนี้มีความพยายามที่จะฟื้นพริกไทยสายพันธุ์ปะเหลียนคือพริกไทยเนี่ยคนไทยก็กินชาวต่างชาติก็กินกินกับสเต็กกินได้กับเมนูอาหารหลายเมนูถ้าหากว่าพริกไทยของตรังได้ขึ้นไปเสิร์ฟบนโต๊ะอาหารของผู้นำต่างชาติและเขาติดใจเนี่ยมันก็อาจจะเป็นช่องทางในการที่เราจะเผยแพร่หรือว่ามีการส่งไปขายต่างประเทศได้เหมือนกันนะ
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ ถ้าคุณผู้ชมติดตามทางข่าวเช้าเราจะเห็นนะคะว่าที่จังหวัดตรังเนี่ยมีหลายที่เหมือนกันหลายอำเภอเหมือนกันที่ให้ความสนใจในเรื่องของการปลูกผักออร์แกนิกหรือว่าผักที่ปลอดสารพิษนะคะ
ครับ
แล้วก็สะท้อนได้ชัดนะคะว่าคนในจังหวัดเองเนี่ยมีความใส่ใจต่อสุขภาพ เพราะว่าทุกรายที่เรานำเสนอไปเนี่ยเขาบอกว่าออเดอร์ค่อนข้างที่จะดีด้วยนะคะยังมีตลาดอยู่ช่องว่างอยู่ค่อนข้างที่จะเยอะ
อืม ครับ
คนไหนที่ปลูกผักอยู่แล้วก็ยังใช้สารเคมีอาจจะค่อยๆทยอยแล้วก็ปรับเปลี่ยนสู่ออร์แกนิกหรือว่าเป็นผักปลอดภัยก็ได้นะ